อัปเดตราคาน้ำตาล ราคาน้ำตาลล่วงหน้า ตลาดน้ำตาลอเมริกา สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ bao chon กันด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1การติดตาม Subscribe นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้เราก็มาติดตามอัปเดตสถานการณ์ราคา น้ำตาลซื้อขายล่วงหน้าตลาดอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดหลัก ที่ไทยอิง ราคาในการคิดคำนวณราคาอ้อยขั้นต้นและราคาอ้อยขั้นสุดท้าย ด้วยนะครับสำหรับ ในรอบ การ สัญญาซื้อขายล่วงหน้าในรอบเดือนตุลาคม 2564 ก็ทำ สถิติขึ้นมาอยู่ที่ 17.79 เซนต์ต่อปอนด์นะครับ ซึ่งก็เพิ่มจาก เมื่อวันก่อนนะครับ ก็ปรับขยับเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ ประมาณ 0.08 เซนต์ต่อปอนด์นะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีสำหรับในรอบเดือนตุลาคมนะครับ ซึ่งในรอบเดือนตุลาคมนั้นเป็นรอบเดือนที่สำคัญนะครับ คือจะมีการประกาศราคาอ้อยขั้น สุดท้ายประจำฤดูการผลิตปี 2563/64 และ ประกาศราคาอ้อยขั้นต้นก่อนจะเปิดหีบฤดูการผลิตปี 2564/65 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ เป็นทิศทางที่ดีสำหรับราคาน้ำตาลซื้อขายล่วงหน้าณตอนนี้นะครับ ที่ราคาปรับขยับเพิ่มขึ้น เกือบจะแตะ 18 เซน นะครับ ก็ถือว่าถ้าหากรวมพรีเมียมก็น่าจะอยู่ที่ 19 เซนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในรอบเดือนมีนาคม 2565 นะครับ อยู่ที่ 18.15 เซนต์ต่อปอนด์ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ยังดีอยู่นะครับสำหรับในปี 2565 นะครับ ในรอบเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับ ก็อยู่ที่ 17.32 เซนต์ต่อปอนด์นะครับ ในรอบเดือนกรกฎาคม 2565 อยู่ที่ 16.60 เซนต์ต่อปอนด์ ในรอบเดือนตุลาคม 2565 ก็อยู่ที่ 16.23 เซนต์ต่อปอนด์นั่นเองนะครับ ก็ถือว่า ในรอบ ปี 2565 นะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนตุลาคมนั้น ก็ยังถือว่าเป็นราคาทิศทางที่ดีดีกว่าหลายปีที่ผ่านมานะครับ ดีกว่าปีที่ผ่านมาอีกนะครับ ในปีที่ผ่านมานั้นรวมพรีเมียมก็จะอยู่ ในราวๆ17 เซนต์ต่อปอนด์นะครับ แต่สำหรับในปีนี้นะครับหากรวมพรีเมียมก็น่าจะอยู่ที่ 19 เซนต์ต่อปอนด์ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีสำหรับราคาน้ำตาลซื้อขายล่วงหน้าของตลาดอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดหลัก ตลาดที่ไทยใช้อิงนะครับและทั่วโลกใช้อิงนะครับคือตลาดของอเมริกาและตลาดของยุโรปนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าราคาน้ำตาลซื้อขายล่วงหน้า ของ2ตลาดก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้ง2ตลาดนะครับ ในรอบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีอยู่ สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อย เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการบริหารจัดการไร่อ้อยของพี่น้องนะครับ ในฤดูกาลถัดไปนะครับ ซึ่งจะมองได้ว่าในปี 2565 นั้น ราคาน้ำตาลซื้อขายล่วงหน้าก็ยังดีอยู่นะครับ นี่เป็นแค่ส่วนน้อยนะครับ ยังรอดูอีกในรอบระยะปลายปี 2564 นะครับ ว่าราคาซื้อขายล่วงหน้านั้นจะเป็นเช่นไรอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อย คลิปนี้อัปเดตมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ท่านผู้ชม